สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมบอยฟอร์ดนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับ Ford Everest รุ่น Wildtrak นะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปสุดขับเคลื่อน สี่ ล้อ ราคาเดิมๆ ยังไม่รวมแต่งนะครับ อยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ เป็นตัวท็อปสุด คันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีดำนะครับ เป็นสีดำ Absolute Black เดิมๆ มาจากโรงงาน Ford นะครับ อ่า วันนี้ครับก็เป็นวันที่ ยี่สิบแปด เดือนธันวานะครับ เป็นปีสุดท้ายของของวันแล้วนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นคันสุดท้ายที่ผมรีวิวในปีนี้นะครับ ก็ยังไงอยากจะอวยพรให้พี่ๆทุกท่านนะครับ ก็มีความสุขนะครับ happy ตลอดข้ามปีนะครับ สองพันยี่สิบสี่ ต้อนรับปีที่ดีในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นที่ผมจะรีวิวคันนี้นะครับ ผมต้องเรียนแจ้งไว้ก่อนนะครับว่าปีหน้าเนี่ยรถ Ford Everest ของเรานะครับจะมีการปรับลดออปชั่นในส่วนของตัวรถ Everest ทุกรุ่นนะครับ อย่างเช่นตัวขับ สี่ ตัวนี้เนี่ยราคาจะอยู่ที่ราคาเดิมนะครับ หนึ่งล้านเก้าแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาท แต่ออปชันที่จะมีการตัดลดนะครับ จะเป็นระบบที่ช่วยในการจอดเองเข้าซองเองนะครับ ตรงเนี้ยทาง Ford จะลดออปชันนี้ออก หากพี่ๆท่านใดนะครับอยากได้ออปชันนี้หรือชอบระบบนี้นะครับ ก็ต้องรีบทำการสั่งจองหน่อยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเราเลิกผลิตละ เดี๋ยวภายในปีหน้าเนี่ยเราจะผลิตเป็นรถล็อตใหม่ที่ตัดออปชันนี้นะครับอันนี้ก็ขออนุญาตเรียนแจ้งไว้ก่อนนะครับ แต่คันนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่มีระบบช่วยจอดอยู่ยังไม่ได้ลดออปชันนะครับอ่ะเดี๋ยวบอยจะพามารีวิวของแต่งทั้งคันนะครับ ว่าคันนี้เนี่ยมีแต่งอะไรบ้างและออปชันเป็นยังไงบ้าง โอเค เริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับ คันนี้ก็เป็นกระจังหน้าแต่งนะครับ FORD ไฟ สาม จุด คันนี้ลูกค้าก็เลือกเป็นสีขาวนะครับ เป็นกระจังหน้าของ Ford ตัว Raptor ส่วนข้างบนนี้ก็เป็นอะคริลิกนะครับ เขียนว่า Wildtrak เดิมๆมาจากโรงงานนะครับ ตรงนี้ไม่ได้ทำการตกแต่งเพิ่มเติม ส่วนด้านหน้านะครับ รุ่นนี้เป็นตัวท็อปสุดขับ สี่ จุดสังเกตนะครับ ตัวขับ สี่ กับขับ สองเนี่ยง่ายๆเลยคือ ตัวขับ สี่ เนี่ยไฟหน้าของเขาจะเป็น Matrix แอล อี ดี นะครับ จะเป็นลูกกลมๆแบบนี้ ข้อดีคือในส่วนของเรื่องความสว่างเนี่ยบอกเลยว่าสว่างกว่ารุ่นขับ สอง นะครับ ที่จะเป็นไฟหน้า แอล อี ดี Deflector ทั่วไปอ่าตรงนี้แล้วก็เวลาเราเข้าโค้งต่างๆเลี้ยวเข้าโค้งตอนกลางคืนนะครับ ในส่วนไฟตัวเนี้ยก็จะปรับองศาตามการเข้าโค้งของเรานะครับ ไม่ไปแยงตาของรถที่เราขับอ่าขับสวน หรือว่าเวลาเราขับไปจี้รถคันอื่นนะครับ แล้วก็เปิดไฟสูง ตรงนี้เนี่ยก็จะลดไฟเองในส่วนตรงนี้ด้วย เรียกได้ว่านอกจากความสว่างนะครับ เรื่องความปลอดภัยเนี่ยไฟตัวนี้ก็ถือว่าอัจฉริยะแล้วก็ใช้งานได้ดีมากๆนะครับ ส่วนด้านล่างคันนี้มีเซ็นเซอร์ครบเลยทั้งด้านหน้าด้านหลัง เซ็นเซอร์รอบคันกล้องรอบคันนะครับ ตรงนี้ลูกค้าเลือกใส่เป็นชุดแต่งของทรง เอ เค ซี Design นะครับ เป็นชุดแต่ง body kit ของสำนัก เอ เค ซี โดยตรงเลย ดีไซน์ก็จะเรียบๆหรูๆนะครับ จะแตกต่างกับทรง Victor ตรงที่ชุดแต่งตัวนี้จะไม่ได้ใหญ่มาก แล้วก็เน้นความเรียบหรูไม่ได้ดูใหญ่โตเกินไป หากใครต้องการแนวแต่งเรียบๆนะครับ เอ เค ซี บอยมองว่าเป็นอีกหนึ่งชุดแต่งที่อยากจะฝากพี่ๆไว้นะลองลองดูสามารถเทียบได้ แล้วก็ในส่วนของร่องตรงนี้นะครับ เซ็นเซอร์หน้า สี่ จุด ด้านหลัง สี่ จุด ชุดแต่งตรงนี้เขาก็เว้นซ่อง อ่าเว้นเว้นร่องให้เรียบร้อยเลยนะครับ ตรงนี้ก็ใช้งานได้ดีไม่ได้มีบดบังในส่วนเซ็นเซอร์นะครับเรียกได้ว่าติดตรงนี้ชุดแต่งตัวนี้จบแน่นอนนะครับ เรื่องความปลอดภัยแล้วก็ความหล่อเท่อ่าแบบนี้เลย โอเค ในส่วนด้านข้างกันต่อนะครับ คิ้วซุ้มล้อตรงนี้เดิมๆนะครับ เป็นของตัว Everest เลย ไม่ได้มีการติดตั้งเพิ่ม เป็นคิ้วซุ้มล้อเดิมๆของรุ่น Wildtrak นะครับ สังเกตนะครับตัว Everest เวลาเราแต่งนะครับ พี่ๆจะเห็นคิ้วซุ้มล้อทรงหยักก็ดีทรงเรียบก็ดีอ่าตรงนั้นจะเป็นคิ้วซุ้มล้อของทรงวิกเตอร์ แต่ถ้าเราแต่งเป็นของ เอ เค ซี นะครับ ส่วนมากเขาจะนิยมไม่ใส่คิ้วซุ้มล้อกันอ่าเพราะว่าตัวชุดแต่งนะครับดูเล็กๆเนาะถ้าเราใส่คิ้วซุ้มล้อไปด้วยเนี่ยมันจะดูใหญ่ ดูจะไม่ค่อยรองรับกันเท่าไหร่อ่าตรงนี้ลูกค้าก็เลยใช้เป็นเดิมๆนะครับ ไม่ได้ใส่คิ้วซุ้มล้อ ก็จะได้ดีไซน์เรียบๆหรูๆแบบนี้นะครับอ่าสวยๆ สามารถเลือกออกแบบแนวทางแต่งได้ และส่วนช่วงล่างคันนี้อ่าแน่นอนครับ เปลี่ยนล้อแม็ก เปลี่ยนยาง เปลี่ยนตัวปั๊มเบรกแล้วก็ใส่เป็นชุดโหลดนะครับ คันนี้อาจจะดูตัวรถต่ำๆนะครับ เพราะว่าเราได้ทำการโหลดลง สอง นิ้ว คันนี้จัดทรงโหลด สอง นิ้วนะครับ ด้วยชุดโหลด Profender เราเปลี่ยนทั้งโช้ค ปีกนก ลูกหมาก สปริง สตัด คือเปลี่ยนให้ครบชุดเลย ตรงนี้ก็จัดทรงให้พร้อมปาดซุ้มล้อให้นะครับ เพราะว่าเวลาเราโหลดเนี่ยแล้วก็ใส่ล้อแม็กกับยางใหญ่ขึ้นในส่วนซุ้มล้อเวลาเราเลี้ยวเราจะติดตรงเนี้ยทางศูนย์เราก็มีบริการเก็บงานปาดซุ้มให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานเลยนะครับ ส่วนยางตัวนี้ใส่เป็นยาง Toyo อาร์ ที นะครับ Toyo อาร์ ที กับ เอ ที เป็นคำถามที่ลูกค้าถามค่อนข้างเยอะนะครับว่าต่างกันยังไง อันนี้ต้องเรียนแจ้งเลยนะครับ อาร์ ที เนี่ยดอกจะใหญ่แต่งจะสวย แต่เวลาเราวิ่งเร็วๆเนี่ยเสียงจะดังนิดนึงอ่าแต่ถ้า เอ ที นะครับคือดอกจะเล็กกว่านี้ แต่เวลาวิ่งด้วยความเร็วเนี่ยจะเก็บเสียงได้ดีกว่า ตรงนี้ก็อยู่ที่การใช้งานของเรานะครับว่าเราชอบเป็นแบบไหน แต่ถ้า อาร์ ที เนี่ยวิ่งพวกลุยป่าลุยเขาอันนี้ใช้งานได้ดีมากครับ เพราะว่าดอกยางเขาหนาสามารถตะกุยลุยออฟโรดได้ นะครับ แล้วก็ในส่วนของล้อแม็กนะครับ ตรงนี้เป็นของ Oasis นะครับรุ่น Dubai Spirit นะครับ ตัวเนี้ยรับประกันโครงสร้าง ห้า ปี รวมถึงประกันสี สาม ปีนะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก หก เก้า นะครับ ตรงนี้ก็เป็นดีไซน์ที่ยอดนิยมนะครับ สวยมากๆ ใครชอบลายเรียบๆ ต้องการเห็นเบรกชัดเจนนะครับ Oasis ลายนี้รุ่น Dubai Spirit ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการตกแต่งนะครับ และสิ่งสุดท้ายนะครับที่ขาดไม่ได้ตรงนี้นอกจากล้อแม็กยางชุดโหลดนะครับ จะเป็นในส่วนของชุดเบรก ตรงนี้ก็เป็นชุดเบรกพานาเมล่านะครับ ขนาด ยี่สิบเอ็ด แซด เป็นตัวใหญ่ที่สุด มาพร้อมกับจานด้านหน้า สี่ร้อยสิบ มิล และจานหลัง สี่ร้อย มิลนะครับ ถามว่าตัวเบรกเนี่ยนอกจากความสวยงามแล้วเนี่ยมีประโยชน์ยังไงได้บ้าง ต้องบอกเลยว่าช่วยเรื่องการเบรกและสมรรถนะในการขับขี่ที่ดีขึ้น เพราะเดิมๆของตัว Ford นะครับ ขนาด pot เบรกเนี่ยจะไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้รวมถึงตัวจานด้วย ยกตัวอย่างนะครับ เดิมๆของ Ford น่ะขนาดเบรกอยู่ที่หน้า สอง pot หลัง หนึ่ง pot แต่ถ้าเราใส่เป็นเบรกตัวนี้นะครับ เป็นเบรก Panamera ตัวนี้ก็ด้านหน้าจะอยู่ที่ หก pot หลัง สี่ pot เลย ก็เรียกได้ว่าใหญ่ขึ้นหลายเท่าตัวนะครับ ส่วนตัวจานเนี่ยเดิมๆก็อยู่ที่ สามร้อย กว่ามิล แต่ว่าตรงเนี้ยเราใส่ให้เลยหน้า สี่ร้อยสิบ หลัง สี่ร้อย มิลนะครับ ก็ใครชอบดีไซน์การแต่งแนวนี้ และต้องการความปลอดภัยในการขับขี่มากขึ้น ก็สามารถติดตั้งเบรกตรงนี้ได้นะครับ มาดูในส่วนด้านข้างกันต่อนะครับ อันนี้ก็เดิมๆเลย ฟิล์มความเข้ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ ใส่คิ้วกันสาดให้พร้อม มีที่เบ้ามือจับให้พร้อมนะครับ ตกแต่งแนวเรียบๆหรูๆตามโจทย์ความต้องการของลูกค้านะครับอ่าตรงนี้ทางเบรกของเราก็แยกให้ด้วยระหว่างเบรกมือกับเบรกไฟฟ้านะครับ เราแยกเป็นสองส่วนนะครับ ใช้งานก็ดีมากๆนะครับ ส่วนเรื่องความสวยงามเนี่ยก็ถือว่าจัดจ้านเป็นสีเขียวมะนาวนะครับ ตรงนี้ ด้านหลังนะครับ ใส่เป็นชุดไฟท้ายเส้นแดงกับตัวอักษรเอเวอเรสต์นะครับ นี่พี่ๆจะสังเกตนะครับ เดิมๆเนี่ยรถ Ford จะไม่ได้มีเส้นแดงแบบนี้นะอ่าตรงนี้เราเป็นอุปกรณ์ที่แต่งเพิ่ม เวลาเราถอยหลังหรือว่าเรากด on ที่รีโมทนะครับจะขึ้นไฟแบบนี้เลย ส่วนตรงนี้เนี่ยเวลาเราเหยียบเบรกหรือว่าตั้งเป็นเกียร์ อาร์ ถอยหลังเนี่ยไฟก็ขึ้นด้วย แต่ว่าตรงนี้คือเราแค่กดผ่านกุญแจนะครับ ตรงนี้อาจจะไม่ขึ้น แต่ว่าตรงนี้ขึ้นสวยๆนะครับ สีแดงแบบนี้เลย ยกชุดยกเซตนะครับ ตรงนี้เราติดตั้งพร้อมแต่งให้ออกจากศูนย์นะครับ ส่วนชุดแต่งตรงนี้ก็เป็นชุดแต่งของทรง เอ เค ซี Design นะครับ ชุดแต่ง เอ เค ซี ด้านหลังนะครับ ท่อเขาจะเป็นท่อสี่เหลี่ยมนะครับ เป็นท่อหลอกจะมีสองฝั่งแบบนี้นะครับ จะไม่เหมือนทรงอื่นที่ fix มาเลยนะครับว่าเป็นท่อทรงกลมทรงสี่เหลี่ยมทรงแปดเหลี่ยมอ่ะตรงนี้เป็นท่อสี่เหลี่ยมสวยๆให้แบบนี้นะครับ ส่วนด้านล่างตรงนี้อาจจะดูไม่ค่อยชัดนิดนึงนะครับ ตรงนี้คือโจทย์ความต้องการของลูกค้านะครับ ใส่เป็นท่อแต่งแต่ไม่ต้องการให้โชว์ คือทางท่อเนี่ยนอกจากความหล่อ เวลาเราแต่งแล้วเนี่ยมันช่วยในเรื่องของเสียง feeling ที่หนักแน่นมากขึ้น เหมือนกับว่าเสียงมันหล่อมากขึ้นนะครับ เวลาเราสตาร์ทหรือว่าเหยียบคันเร่ง แต่ว่าในส่วนเสียงเนี่ยไม่ต้องกังวลนะครับว่ามันจะดังเกินกฎหมายหรือว่าตำรวจจะเรียก เพราะว่าเรามีใบ cer ให้อยู่ที่มาตรฐานเสียง เก้าสิบห้า เดซิเบล ตรงนี้บอกได้เลยว่าแต่งออกมาทั้งหล่อแล้วก็เรื่องผิดกฎหมายตรงนี้ไม่ผิดแน่นอนนะครับ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ Ford Everest รุ่น Wildtrak นะครับ หากพี่ๆท่านใดนะครับสนใจออกรถ Ford ทุกรุ่นนะครับกระบะ Everest หรือรุ่นอื่นๆนะครับก็ติดต่อสอบถามบอยได้นะครับ ตรงนี้บอยก็ประจำการที่ Ford พระนครสาขาเกษตรนวมินทร์นะครับ โชว์รูมอยู่ที่กรุงเทพนะครับพี่ๆก็ติดต่อบอยได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า สี่ สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ นะครับบอยฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรยินดีให้บริการนะครับ ตรงนี้ก็บริการจัดไฟแนนซ์ส่งรถทั่วประเทศไทยนะมีบริการ service ทุกด้านนะครับ รวมถึงการแต่งรถที่ออกจากศูนย์เลย ตรงนี้ยินดีให้คำแนะนำทั้งช่วงล่างล้อแม็กยางรวมถึงชุดแต่งด้วย ยังไงก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงสวัสดีปีใหม่ทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ